สวัสดีครับ ผมดรวิโรจน์กุศลมโนมัยกรรมการผู้จัดการบริษัทซูโมต้ามอเตอร์นะครับ
การบริการเสริมนอกจากเลือกสีแล้วยังสามารถที่จะ ทำเป็นรถ food truck เป็นรถ eco หลังคาผ้าใบหลังคาอลูมิเนียม นะ จะเป็นทำเป็น food truck ที่เปิด3ด้านได้ หรือเปิดเป็นปีกนกนะครับ หรือแม้ทั้งทำเป็นเคลื่อนที่ก็คือสามารถเปิดเป็นมูลี่นะเป็นประตูม้วนนะทั้งซ้ายขวาหรือว่ายกขึ้นยกลงได้นะครับ
ห้องหนังสือ
แล้วก็ทำเป็น cargo cargo คือรถส่งของธรรมดานะครับ เป็นทั้ง carry และ cargo carry ก็จะมีกระบะยังไม่เอากระบะออกกระบะเดิมยังใช้อยู่ เพื่อเป็นพื้นที่ในการขายของหรือว่า เพื่อที่จะต่อแค่ครึ่งเดียว แต่ถ้าเป็น cargo คือยกกระบะออกเลยแล้วทำเป็นตู้เลยนะครับ รวมทั้ง การบุภายในก็จะมีให้เลือกอีก ว่าบุเป็นตะข่ายเพื่อจะแขวนของได้ แขวนของขายไอ้พุ่มพวงขายอาหารสดอะไรได้ หรืออาจจะ บุเป็นไม้อัดขาวนะครับ แต่ก็โดนน้ำมากๆเนี่ยก็จะผุก็จะเปื่อยนะครับ แต่ถ้าเกิด มีความชื้นในสินค้าท่านก็บุเป็นอลูมิเนียมเลย แต่อลูมิเนียมเราบุแค่4ด้านนะครับไอ้พื้นเราไม่ได้บุนะครับ แล้วก็หลังคาไม่ได้บุเพราะหลังคาบุแล้วมันจะหนักนะครับ พื้นก็ไม่ได้บุเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วพื้นมันจะมีรูระบายอยู่แล้ว ยกเว้นว่าท่านไป ขายของสดนะครับพวกเป็ดไก่อะไรพวกเนี้ยของสดผักผลไม้อะไรเงี้ยหรือว่าเนื้อสัตว์เนี่ยท่านก็ควรจะบุอลูมิเนียมข้างล่างด้วย บุให้เป็นอ่างนะเป็นอ่าง เป็นอ่างแล้วก็เจาะรูเวลามีน้ำก็สามารถที่จะไหลก็อันนั้นก็จะไม่มีสนิมเลยนะครับ มีหลายรูปแบบนะครับให้เลือกครับ นอกจากนี้ก็จะสามารถต่อเติมเป็น passenger เป็นรถสองแถวหรือว่ารถตุ๊กตุ๊กคล้ายๆรถตุ๊กตุ๊กได้นะครับ รถตุ๊กตุ๊กแบบรถชมวิวอะฮะครับ เนี่ยฮะก็คือ ครบหมดแล้วครับทุกอย่าง